สวัสดีค่ะทุกคนเจอกับเมย์ที่ช่อง Mayry May นะคะ วันนี้นะคะเมย์ก็มาเที่ยวเชียงใหม่อีกแล้ว ตอนนี้เป็นเดือนมกรานะคะ มันยังหนาวอยู่ก็เลย พามาเที่ยวเชียงใหม่ วันนี้จะพาไปมูที่ไหนบ้าง เดี๋ยวนึกก่อน ปีนี้ต้องพญานาคเท่านั้นนะคะ นี่รถเมล์แดงข้างหลัง สัญลักษณ์ของเชียงใหม่เจ้า ตอนนี้นะคะเมย์ก็ ขึ้นมาบนดอยสุเทพก่อนนะคะ มาไหว้บนดอยสุเทพก่อนมาไหว้พระธาตุนะคะ แล้วก็เดี๋ยวคืนนี้เราจะพักในเมือง แล้วพรุ่งนี้เมย์จะพาไปมูที่ม่อนกุเวรนะคะ ที่ตอนนี้กำลังดังนะคะ สายมูทั้งหลาย เหนื่อย ตอนนี้ ในเมืองก็คือแดดร้อนมาก ทุกคน ใครยังไม่เคยมาดอยสุเทพบ้าง ทุกคนเดินกลับมาก่อน พี่เขาบอกว่ามีลิฟต์ให้ขึ้นด้วยนะคะ ไม่ต้องขึ้นบันได ขึ้นบันไดมันแบบ นานๆ เหนื่อย
เอาละค่ะทุกคนแล้วก็ขึ้นมาตรงนี้มันจะเป็นเหมือนแบบว่าทางรอขึ้นลิฟต์นะคะเมย์ก็แบบปั๊มปั๊มเป๋อเป๋อเมื่อกี้ก็จะพาขึ้นบันไดอยู่แล้วนะคะถ้าขึ้นบันไดก็คือแบบเหนื่อยมากนี่นะคะก็จะมีรูปติดอย่างนี้เดี๋ยวเราจะขึ้นไปไหว้พระข้างบนกันนะคะนี่เราก็จะเป็นเหมือนแบบอันนี้คือลิฟต์นะแต่แบบมันสามารถมองเห็นแบบเหมือนรางรถไฟเลยอะทุกคน นี่เราจะเข้ามาอยู่ในนี้หลายๆคนได้นะคะ เขาเรียกว่าลิฟต์หรออันเนี้ยมันเหมือนทางรางรถไฟเลยนะหรือว่าเป็นลิฟต์ที่แบบสามารถมองเห็นได้ เมย์ก็ไม่เคยขึ้นอันนี้เมย์ขึ้นครั้งแรกเลยนะคะบนดอยสุเทพอะ โดยมากมาเชียงใหม่ก็ไม่ได้มาขึ้นตรงดอยสุเทพตรงนี้นะคะอันนี้ครั้งแรกเหมือนกัน ก็เลยเข้าใจว่าแบบ ต้องเดินขึ้นบันไดไงก็เลยแบบว่าเดินเออเออไปแบบต่อแถวขึ้นบันไดเมื่อกี้นี้นะ นี่แล้วก็ลิฟต์แบบนี้ก็คือสบายไม่เมื่อยเลยนะคะคนแก่อะไรเงี้ยสามารถมาได้นะคะคุณพ่อคุณแม่มาได้ไม่ต้องเดินขึ้นให้เมื่อยตุ้มเลยนะคะ นี่และเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศข้างบนกันนะคะ ไหว้พระเพื่อเป็นสิริมงคลกันนะคะทุกคนเดี๋ยวเมย์จะพาชมนะคะ
That jackfruit tree.
นี่นะบอก นี่นะคะทุกคนแล้วก็ แม่สมจิตฝากทำบุญมาด้วย500นะคะว่าแม่ผ่าตัดมายังไม่สามารถมาที่เชียงใหม่ได้แต่แม่อยากมาไหว้พระที่นี่มากก็เลยฝากทำบุญมาก่อนนี่นะแม่ปักให้แล้วนะคะดอยสุเทพเลยนะแม่ สาธุพร้อมกันนะคะทุกคน
เอาละค่ะทุกคนหลังจากที่เราขึ้นไปไหว้พระเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ ลงมาหาโรงแรมพักในเมืองนะคะ นี่โรงแรมนี้มี rooftop อยู่บนนี้ด้วย แต่ว่าจริงๆตั้งใจจะพักที่นี่นะ แต่ว่าห้องมันดันเต็มนะคะ เพราะว่าเมย์ไม่ได้ book เอาไว้นะคะ แต่ก็มันก็มีโรงแรมใกล้ๆอีกหลายโรงแรมนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเย็นนี้เราจะทานข้าวที่นี่กัน นี่วิวก็จะเห็นดอยสุเทพที่เราขึ้นไปไหว้มาเมื่อกี้นี้ด้วยนะคะ วิวดีมากนี่ แล้วก็มีนักท่องเที่ยวเขาก็จะแบบ มานั่งชิลกันตรงนี้นะคะ เดี๋ยวกลางคืนจะสวยกว่านี้อีกนะคะ มันจะมีไฟเดี๋ยวเมย์จะถ่ายให้ดูตอนกลางคืนด้วยนะคะ เสียดายมากที่ไม่ได้พักที่นี่นะคะ ไม่ได้บุ๊กจองเอาไว้นะคะ นี่เป็นไง สวยมาก เดี๋ยวก็มาสั่งอาหารกินที่นี่กันนะคะ นี่ข้างในก็จะเป็นแบบนี้เลย มีบาร์ มีเครื่องดื่มมากมายเลยนะคะ เดี๋ยวรอดูกลางคืนว่าแสงสีจะสวยขนาดไหนนะ สวัสดีตอนเที่ยงค่ะทุกคน ตอนนี้ก็ได้เวลาพาไปมูแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็ขับรถมาที่แม่ออนเชียงใหม่นะคะ มาที่นี่เลย ม่อนกูเวนนะคะ ที่เมย์บอกไว้ว่าเดี๋ยวจะพาไปมูแล้วก็ไปไหว้ องค์ปู่เวสสุวรรณแล้วก็ องค์ปู่พญานาคราชนะคะ นี่เลยแล้วก็คนเยอะมากนะทุกคนตอนเนี้ย แต่ว่าตรงนี้ก็ยังแบบเหมือนแบบแดดแรงอยู่นะ แต่ไม่ได้ร้อนนะคะ นี่แล้วก็เข้ามาตรงเนี้ย มันจะมีแบบว่าเขาจะเขียนกำกับไว้เลยนะเนี่ยว่าให้ทำอะไรก่อนยังไงสำหรับคนที่แบบไม่เคยมาอย่างเมย์นะคะ เขาจะเขียนกำกับไว้ให้ เราก็อ่านแล้วก็ ทำตามที่เขาบอกเลยนะคะ มูแบบนี้เลยนี่ ไม่ต้องกลัวว่าจะแบบว่า เอ้ย เขาทำยังไงกันอะไรอย่างนี้เนี่ยเขาจะเขียนไว้เห็นไหม
อืมนั่นแหละถ้ามันแพงเกินจะบ่เอาบ่ไหว เดี๋ยวหาโลก้อนห้าใบตรงนั้นชิ้นหนึ่ง
ทุกคนหลังจากที่เราไหว้องค์ปู่เวสสุวรรณเสร็จแล้วนะคะ ก็นี่เลยเดินอ้อมมาข้างหลังนะคะ ก็เมย์ถามเขาว่าถ้าจะไปไหว้องค์ปู่ภุชงพญานาคเนี่ยต้องไปตรงไหนเขาบอกว่าเดินมาข้างหลังนะคะนี่ แต่แปลกมากเลยนะคะ ตอนแรกก็คือแบบเหมือนร้อนมาก แต่พอเดินเข้ามาข้างหลังเนี่ย คือมันเย็นมากแบบเย็นมากแล้วคือแบบต้นไม้เยอะร่มรื่นมากๆเลยอะ ดูดิทุกคนเข้ามาก็คือแบบขนลุกอะ หลังจากที่เมย์ไหว้เสร็จอะเมย์ก็คิดเลยนะว่าเดี๋ยวฉันต้องมาอีกฉันอยากมาอีกอะ เนี่ยเข้ามาข้างในก็คือแบบเย็นมากไปไหว้ที่อื่นก็คือแบบว่าร้อนเหงื่อแตกนะแต่เข้ามาตรงนี้ก็คือโหย เย็นหนาวขนลุกไปเลย แต่เมย์อะคิดไว้แล้วแหละว่าหน้าหนาวหน้าต้องมาอีกแน่นอน ชอบที่นี่มากนะคะ นี่นะคะเราเข้ามาแล้วเราก็จะทำการไหว้พระก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะไปไหว้องค์พญานาคนะคะ แล้วก็นี่เดิน อ้อมมาด้านหลังก็จะมีองค์ปู่ภุชงค์อยู่ข้างหลังนี้นะคะ จะบอกว่า อากาศโคตรดีเลยอะอยากนั่งเล่นอยู่ในนี้มาก ไม่เชื่อนะคะ ทุกคนลองมาแล้วจะรู้สึกเหมือนกัน เพราะมีแต่คนพูดแบบนี้นะคะ ก็มันเป็นแบบนี้จริงๆนะคะ คือมันร่มรื่นมากเลยอะ เดี๋ยวถ้าพอเราไหว้เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเมย์ก็จะพาไปขึ้นดอยนะคะ ไปที่พักของเราที่พักจะอยู่ที่แม่แตงนะคะ ก็จะอยู่คนละฝั่งกัน ต้องขับรถไปไกลเหมือนกันค่ะ
ไหว้องค์ปู่พญานาคเสร็จแล้วนะคะ เพื่อนๆแผงลอตเตอรี่เลยค่ะ แผงลอตเตอรี่แล้วจัด 023 นี้นะคะ ทุกคนแล้วก็ตอนนี้นะคะ ขึ้นมาบนดอยถึงที่พักแล้วนะเมย์จะให้ดูที่พักนะ สวยมากนี่ จองไว้เป็นห้องใหญ่เลยนะคะ ขึ้นมาบนดอยตรงนี้เขาเรียกว่าบนดอยแม่แตงนะ ทุกคนดูนี่ สวยมาก สวยแบบ สวยสุดยอดวิวอันนี้ก็คือตอนช่วงเย็นอยู่นะ แล้วเดี๋ยวมันจะมีหมอกนะคะ ตอนช่วงเช้าตรงเนี้ย เดี๋ยวเมย์จะพาทัวร์ห้องนะคะ นี่มันจะเป็นห้องแบบนี้ แล้วก็ตรงนี้เป็นห้องรับแขกนะคะ นี่ เฮ้ย ก็คืออันเนี้ยก็คือดูจากTT TikTok มา แล้วก็ตามมาพัก อุ้ยประทับใจมาก นี่อีกห้องหนึ่งนะคะ ห้องน้ำมันจะอยู่ด้านหลังอ่ะ เปิดไฟก่อน เฮ้ย แล้วห้องน้ำใหญ่มาก ตอนแรกคือแบบ เดี๋ยวหาไฟก่อนนะ นี่ทุกคนห้องน้ำแบบดีมาก ใหญ่มาก เป็นบนดอยที่แบบห้องน้ำโอเคเลยธรรมดาคือแบบ ถ้าขึ้นมาบนดอยอ่ะห้องน้ำมันจะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ แล้วก็แบบเหมือนอึดอัด แต่อันนี้คือแบบเหมือนโรงแรมที่อยู่ข้างล่างเลยอ่ะ สะอาดสะอ้านมากเลยดูนะคะ ดูวิว ตรงนี้เป็นโซนแบบเป็นโซนห้องรับแขกก็คืออยู่ตรงกลางนะ แล้วก็มีเหมือนห้องกั้นแบบเนี้ยสองฝั่งเห็นปะ อันนี้ฝั่งที่หนึ่ง แล้วก็อันนี้ฝั่งที่สองอย่างนี้นะคะ เป็นแบบนี้ แล้วก็ข้างนอกดูดิ แล้วมีสระน้ำส่วนตัวด้วย มีสระน้ำส่วนตัวด้วย เฮ้ย จะบอกว่าตรงเนี้ยห้องใหญ่ขนาดเนี้ย ราคา 11,900 บาท ก็ตีเป็น 12,000 แหละ แต่เมย์ว่าคุ้มนะ ก็คือมากับเพื่อน แล้วก็เนี่ย มากันหลายๆคนก็เอาห้องใหญ่ หรือไม่ก็ใครมากับครอบครัวก็พาครอบครัวมานั่งชิลๆ แล้วเดี๋ยวตอนเย็นอ่ะมันจะมีแบบหมูกระทะชาบูนะคะ มาเสิร์ฟที่นี่เลย เฮ้ย ดูดิ เป็นเหมือนพูลวิลล่า เป็นเหมือนพูลวิลล่าทุกคน นี่ดูวิว ตรงนี้เป็นอ่างเล็กๆนะ ให้ลงไปแช่น้ำ แต่ไม่รู้ว่าจะมีใครแช่เพราะว่าหนาวมากตอนเนี้ย คือ เฮ้ย เป็นไง ดูวิวรอบๆ มันมีห้องเล็กด้วยนะ แต่เมย์จองห้องใหญ่ นี่วิว แล้วก็นี่มีน้ำแบบไหลลงมาอย่างเงี้ย เป็นเหมือนพูลวิลล่าจริงๆอ่ะ เฮ้ย โอเคเลย แล้วเดี๋ยวเราก็มาเปิดไวน์กินกันตรงนี้นะคะ แล้วก็สั่งหมูกระทะกับชาบูไว้แล้ว ท้ายเมย์ก็ขึ้นมาบนนี้ เพราะว่าเมื่อวานก็ไล่แบบไหว้พระตรงนู้นตรงนี้ ทุกคนเป็นไงอ่ะ อย่าอิจฉานะ ดูดิ โอเค เดี๋ยวไปเตรียมหมูกระทะก่อนนะ Morning ค่ะทุกคน สำหรับวันนี้ก็เป็นวัน ที่เมย์จะต้องเดินทางกลับแล้วนะคะ จะบอกว่าประทับใจที่พักที่นี่มากเลยนะคะ สะอาดแล้วก็ไม่แพงแล้วก็วิวดีมาก แล้วเมื่อคืนก็คือนั่งกินหมูกระทะชาบู เขาจะมีหมูกระทะชาบูบาร์บีคิวให้เราเลือกนะคะ ก็เลือกทั้งหมูกระทะชาบูมากินเลย คือสนุกมาก แล้วก็แบบนี่ ซากกินวงกินไวน์กันอากาศหนาวๆอย่างนี้นะคะ คือนั่งกินไวน์เก็บหมูกระทะ คือแบบไม่เมาเลยไม่รู้สึกอะไรเลยสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็พาไปมูไปวัด ไปไหว้องค์พญานาคนะคะ แล้วก็ ขึ้นมาบนดอย แม่แตง ตรงนี้เรียกว่าแม่แตงนะคะ อากาศดีมากตอนนี้ก็คือแบบยังใส่เสื้อกันหนาวอยู่เลย คือหนาวอ่ะ เมื่อคืนน่ะหนาวถึงแบบต่ำสุดก็คือ 13 องศานะ ก็คือไม่ไหวแล้ว แบบเริ่มแบบก่อไฟผิงกันแล้วนะคะ ส่วนไอ้น้ำตรงนี้ก็ไม่มีใครลงเลย น่าจะแบบ <laughs> เอาไว้ลงถ่ายรูปกันเฉยๆอ่ะ ถ้าสมมุติจะลงได้ก็ต้องแบบเป็นแบบหน้าร้อนหน่อยนะคะ แบบมีแดดอย่างเงี้ยลงได้ ถ้าใครลงได้ตอนนี้ก็คือถือว่าเซียนเลย <laughs> แต่น้ำใสมาก จะบอกว่าบริการดีสุดๆที่นี่ประทับใจมีครั้งที่2แน่นอนนะคะ ชื่อภูดินอินหมอกนะคะ มาไม่ยากนะคะทุกคน ก็วันนี้เดี๋ยวเมย์จะต้องกลับแล้ว เดี๋ยวพอลงจากดอยเสร็จก็ ไปสนามบินเลยนะคะ สำหรับช่วงหน้าหนาวอ่ะก็หมดแล้วน่าจะมีแค่ทริปนี้เป็นทริปสุดท้ายแล้วแหละ เพราะว่าเขาบอกว่ามันจะหมดหนาวแล้ว ก็คืออันเนี้ยสุดท้ายแล้ว ไม่หนาวแล้วนะคะ ดีที่เมย์แบบจองมาแล้วห้องเขาว่างพอดีก็เลยมา เพราะว่าเมย์จะเป็นอะไรที่แบบจองนานไม่ได้ เวลาเที่ยวก็คือจองนานไม่ได้ เพราะว่างานมันแบบมันบุ๊กนานไม่ได้นะคะ ก็คือถ้าได้ปุ๊บก็มาเลย ก็คือทริปหน้าน่าจะเป็นแบบ ลงใต้แหละ ไปทะเลเหมือนเดิมแล้ว เหนือไม่แล้วนะคะ พอแล้ว เพราะว่าไม่หนาวแล้ว เพราะว่าทางเหนือเนี่ย พอเวลามันไม่ใช่หน้าหนาวอ่ะ มันแดดมันจะร้อนมาก มันจะอากาศดีเฉพาะตอนแบบหน้าหนาวหน้าเที่ยว นี่อากาศก็ยังดีอยู่นะคะ แต่ว่าถ้าลงไปตรงเชียงใหม่แล้วก็น่าจะร้อนแล้วแหละ โอเค คลิปนี้ก็เมย์ก็ขอลาไปก่อนนะคะ พูดติดๆขัดๆเลยนะคะ เมื่อคืนกินหมูกระทะเยอะ สำหรับคลิปนี้เมย์ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกับเมย์ใหม่ทริปหน้านะคะ ฝากกดติดตามช่อง Mayry May ด้วยนะคะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ